อ้าวเห็นแล้ว ว้าว อ้าว ตัดขาได้ไหมล่ะ
ได้แล้ว ตัดไง
เกลือมึงเอาออกแล้วติ
มันตัดยังไงตัดยังไงเหรอ
อืมตัดเอาฝุ่นออกกันลูก ได้อีกแล้ว
แล้วพี่เก็บเลย
ใส่ถุงมือไหมอ่ะ
มันไม่จริงมันต้องเก็บ
เหรอ
สำหรับหนูนะ ตอนเรา
ว้าว อืมสวยงามทุกคนทำความสะอาดก่อนเด้อได้อีกแล้วค่ะได้อีกแล้ว
แล้วพี่เก็บเลย
ใส่ถุงมือไหมอ่ะ
มันไม่จริงมันต้องเก็บ
เหรอ
สำหรับหนูนะ ตอนเรา
ว้าว อืมสวยงามทุกคนทำความสะอาดก่อนเด้อได้อีกแล้วค่ะ
ป๊าดแม่
โห ตื่นเต้นมากทุกคนสวยอ่ะ เร็ว มันตกท่อ มันใช่ไหมอ่ะ
ใช่
เออมาเร็ว
ว้าวโอเก็บเลย
ๆป้าดนั่นอ่ะนึงอ่ะเออนั่นอ่ะเกินเร็วๆเออ
ว้าว ดูสิคะทุกคน กำลังกินเลยนะแต่ว่า
โอ้เพื่อนเอ้ยไปแกงแซ่บๆเราเขาจะไปหานั่นที่ใช่ปะ
เราแซงแหละวันนี้
พักงั้นเกาะ นี่เด้อวิธีการ
ว้า วดูสิ
professional เด้อเนี่ยมากับ professional
ไม่โปรไม่โปร
อืม
สมัครเล่นทุกปี
คือกูว่ามีไหมนี่
ไม่
เราต้องเหตุ
ไม่ใช่อ่ะ
อืม
อ่ะโชว์โชว์โชว์ดอกยังไง
อุ้ยใหญ่มากเดี๋ยวเราค่อยไปทำความสะอาดอีกที่บ้าน
เออ ปาด
โอ้ขาอ้วนเดี๋ยวไม่โดนกินนะยังไม่โดนแมงกิน
สวยมากเกอเอ้ยสุดยอด
สวยสวย
ไปเอาเอาอันอีกอันนั้นนั่นน่ะ
ไม่เอา
โดดเร็ว
อันนี้นางแบบค่ะนางแบบคนตางทิ้งมาเลยเข้าป่าขอบอกทุกคน นี่ทุกคนใช่ไหมเกอ
ว้าว
เกอใช่ไหม
ใช่เพิ่งคลอดเลยเพิ่งคลอดเลยเนี่ย
โอ้ยเพิ่งคลอดเลย หมอมาพอดี
เหลือตำแยเจอหมอตำแยก่อน
เฮียดูสภาพกู
คุย
ดูท่าคุยทุกคน
คุยนะคะ
ฮิ
โอ
ลั่นป่า
้
ปาด
คุย
เกตเราต้องคุยแล้วลูก
มึง
เดี๋ยวหนูไม่ได้มา
สมัครน้ำลาย
เป็นจังได้
ขอใกล้ๆ
สบายดีบ่ เดี๋ยวเราไปล้างเสียดายเนาะ
แสงชัดดีอ่ะ
อุ้ยกำลังกินเลยอ่ะทุกคน
อ๋ออันนี้มันไอ้นี่เดี๋ยว อ๋อมัน นี่ทำไมมัว
ดูสิคะตุ๊ปุ
มันบล็อกกันติด เอ เอฟ ไว้ละ
ตุ๊ปุดีดี
ตะกร้าก็เยอะเยอะ
อืม
อุ้ยไม่เป็นไร
สมัครบอกเฮ้ย สวยเหมือนคนเก็บมาสั่นนั่งว่ะ
แม่ดู เกือบเหยียบมัน
เหมือนเมื่อกี้นะบีเห็นหัวมันโผล่ตรงไหน
เห็นหัวไม่ใช่บีเหยียบมันหรอ
ฮะ มัน
เกือบเหยียบเมื่อกี้นี้
มันจะเห็นมันโผล่ตรงไหนนะบีไปหาหนูก่อนเมื่อกี้
ว่านะอาทิตย์หน้านะไม่ว่าจะอาทิตย์หน้าหรอกมันน่าจะแบบเยอะกว่านี้ไหม
เนาะ วันต่อวันเนาะเพื่อน
เอาแล้วบีเห็นตรงไหนอะ
เออเพราะว่าฝนน่ะ
ไม่รู้
เอา
อะไร
เหมือนอีกแล้วทุกคนเจออีกแล้ว
เพื่อนเหี่ยวตาดีดิ
ยิ ว
โอ้โห
เร็ว ถังเหลืองกำลังมา เอามึงข้ามไปไหนนั่นน่ะ
เดี๋ยวสิกูค่อยๆเดินไม้ทิ่มตา
ป้าสวยอ่ะ
แก่ไม่พอซุ่มซ่ามอยู่นะกูเนี่ย
เอาอีเหลือง รักชาติค่ะ
เหลืองเหลืองเย็นหน้า ไม่เหลืองแต่ถังนั้นหน้าก็เหลือง
สวยเนาะ
อืม
มันไม่มีอีกเหรอเกตรอบๆนี้
มันไม่มีสิมันทำไมโดดเดี่ยวผู้น่ารักเนี่ย
ยุงกัดโอ๊ะ
มด
มดกัดโอ้ยสวยมาก
เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนเหี่ยวเจอสวยๆขึ้น
สวยเนาะ
อืม ยังไม่ถึง
เออดูวิธีการ
โอ้ได้อยู่
วิธีการตัด
อย่าไปดูเลยไม่ถูกวิธีหรอก <laughs> ทำไปถ้าดูว่าโอเคก็
มื้อนี้สิแกงกินแซ่บๆเด้อพี่น้อง
แซ่บแหละ
ป้าดอะโชว์ในล่ะเกลือ
เอาเทียบกับหน้าแม่
สวย
ดูดิความ
อืมเอาแทบกับหน้ามึงด้วย อ้าวกำลังจะกลับกันทุกคน นางเกดหลาน
เห็นน่ะอืม
ตาดีมากอ๋อมันจะ อยู่นี่
อุ้ยเขาอยู่โอ้โหเกต
สวยมากเลย
อุ้ยดูขาดิ
โอ้
เพื่อนมาดูขาน้องโดนเล็บจิกไปแล้วหนึ่ง
คนเก็บ โอ้สวยมาก
ดูขาสิอุ้ยเทียบกับมือ
ป้าด คิดเห็นขาลูกมีกับฮูโกเลย
อุ้ยดูสิคะ
เอาอีกดิป่าที่สองดอกแรก ป่ะ ดอกกำลังเป็นสาวเหมือนคนเก็บอ่ะป่ะ
อุ๊ย
โอ้มันเห็นแล้วทางนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ๊ย
อันนั้นก็เห็นทุกคนเดี๋ยวนะ เกต อันนี้ป่าที่สองเออ อืมไป เอาไปแล้วนะไปแล้วนะเกดนะ ไหนไหน เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
นู่น
อ่ะนู่นโอ
มันเด่นเป็นส้ง่า รอการตัดขาอยู่
<laughs>
เห็นแล้วอุ้ยว่าไป ก็ยังได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่ดอก ขา ละมองขามันน่ะงามกินแสบอืม
นู่นน่ะ อืม ถ้ามันไม่เดิน
อืมทางนั้นเออมาแล้ว
<laughs> อยากมีส่วนร่วม
ดาราดารา อืม
เร็วเร็ว
หาตะกร้าแล้วทุกคน
มา มือมีด
อันนี้จอดป่าที่สองกันนะ
ยังได้อยู่ดูดิขา
เออ
ขาวมาก ขายาวด้วยนะน่าจะเป็นลูกครึ่ง
โอ้สวยสวย ขายาว
<laughs> น่าจะเป็นลูกครึ่งขายาว
อุ้ยเดิน เดินเดินเดิน
นี่ดูสิมีลูกข้างๆ
ว้าวเห็นอีกแล้ว เดี๋ยวว้าวว้าวว้าว
เอาลูกก่อนแม่ไว้ทีหลัง
เอาลูกก่อน
นี่ อืม เอา
ยังงามทุกคนเอามา
มาเรามากองกัน
ไม่ทันแล้วเหรอ
อันนี้ดอกหนึ่งนี่อันนั้นลูกเมื่อกี้เก็บลูกอันนี้เก็บแม่
นั่นลูก เราไปด้วยกันไง
เออสวยมากเพื่อน
เราจะไม่ทิ้งกัน
เออ ได้แกงหนึ่งอยู่
เฮ้ยได้อยู่หม้อใหญ่แหละเนี่ย
แกงแซ่บๆอืม
ทั้งหมู่บ้านอ่ะ
เออ ปิดซอยกินมาดิ
อืม อ้อยมึงก่อนไปมึงมากินก่อนแล้วเนี่ย
เออ
ได้อยู่นะ ลูกเลิศอยู่อืม
สวยสวยเลือดเพื่อนเลือด ไปเดินต่อโอ้
คุยอยู่ดิ <laughs> เป็นหมาคุยเลย
คุยต่อ โอ้เห็ดเหลืองทุกคน เห็ดเหลืองเห็ดเหลือง
อย่างดีดี
ได้เห็ดเหลืองน้ำ
เอาไปให้ให้ด้วยไง
ไป เออ
ไปผัดน้ำมันก็ดี
เออ
ยังไม่กิน
นางไม่กินเห็ดเหลือง
นี่ขนาดไม่เดินของ
โน่นโน่นอยู่โน่นก็มี กำลังเก็บงุ้มงิ้มงุ้มงิ้ม
เอาดอกเล็กได้ไหม
เอาเลยลูกดอก
เอาใกล้กี่ เอาไหมนี่
เอาโลด เอาไหมแต่มันเล็กอยู่นะ
เอาเอาที่ว่ามันนั่นเดี๋ยวเราจับแล้วค่อยมาเอาอีก
เออ
เดี๋ยวมันอะไรนะ
เดี๋ยวมันกำลังเกิดเนาะ
เออมันกำลังใหญ่เอาใหญ่ๆ
อ่ะ
ให้ให้ได้กินเหรอ
กินอยู่ลูกคนฟินกินเด้
ข้างหลังนะบีดอกใหญ่อะ
เหรอ โอ้เออแล้วเดินผ่านทำไมเดี๋ยวแป๊บ นะวิถ่ายเหลืองๆกัน
เอาหมด
อันนี้ละแห้ง
แล้วบีก็เหยียบ
ใช่เพื่อน
อันนี้ละแห้ง
ใช่
เอา
นั่นแหละ ต่อหน้า อ่ะ เดี๋ยวให้เก็บ
เหลือง
อันเล็กๆเราเก็บไว้เป็นพันมัน
เออ
เราค่อยมาเอาใหม่
สวยสวยสวย
อืม
อ๋อมันจะชอบอยู่แถวนี้เหรอเห็ดเหลือง เป็นอย่างนี้ ขมักเขม้นมากทุกคน
ป่าเห็ดเหลืองคือก็รู้อยู่นะแต่ว่ามันไม่ได้กินนะ
เออเหรอเกอ
เออ เคยไปเดินกับเกดได้ถังใหญ่มากเกดใช่